กยศ.ปล่อยเงินกู้ให้กับบุคคลทั่วไปที่มีอายุระหว่าง 18-60 ปี ซึ่งเป็นประชาชนคนทั่วไปเลยนะ สามารถยื่นกู้ได้ โดยที่ 1 รายเนี่ยจะให้วงเงินสูงสุดคือไม่เกิน 50,000 บาท มาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยคือ 1% ต่อปี และเป็นสินเชื่อระยะสั้นที่ต้องส่งภายใน 2 ปีให้ครบจบกระบวนการ นี่ข่าวนี้คือข่าวจริงนะครับคุณผู้ชม ซึ่งหลายคนก็รู้สึกว่าโอ้ยอดเยี่ยมเลยฮะกยศ.เปิดตัวสินเชื่อได้เยี่ยมมากเลย จะได้เอามาช่วยเหลือประชาชน ก็มีหลายคนนะเข้าไปสืบค้นข้อมูลว่าเฮ้ยแล้วเนื้อในใจความข่าวตรงเนี้ยมันอะไรกันแน่วะจนกระทั่งแบบเข้าไปพิมพ์ใน YouTube นะครับไปเจอผู้ผลิตสื่อนะครับอยู่เจ้าหนึ่งนะฮะทำปกออกมาเลิศหรูเลยนะครับผมแต่เป็นปกที่ไร้ซึ่งเขาเรียกว่าจรรยาบรรณน่ะหลอกเอายอดวิวอย่างเดียวคือแบบว่าคนสามารถเอาไปกู้นะไปลงทุนนู่นนี่นั่นได้เลยนะ 50,000 เนี่ยนะของกยศ.ซึ่งมันผิดแผกไปจากเดิมเยอะอยู่พอสมควรแล้วความเป็นจริงอ่ะมันกู้ยังไงล่ะผมจะเล่าให้คุณได้ฟังเพราะถ้าเกิดว่าคุณไปดูแบบรายละเอียดผิวเผินนะว่ากู้ไปลงทุนนู่นนี่นั่นนะไอ้ผู้ผลิตสื่อที่หลอกเอายอดวิวเนี่ยนะครับคือคุณได้ยอดวิวอ่ะประมาณนี้คุณเอาไปได้ทำเงินของคุณได้แล้วคนที่เสียหายรับผิดชอบยังไงอะนะฮะเพราะฉะนั้นการผลิตสื่อต้องมีจรรยาบรรณทีนี้คุณฟังข้อเท็จจริงคือกยศ.เนี่ยมีโครงการตัวนี้จริงแต่เป็นเพียงโครงการนำร่องถามว่าสมัครได้ไหมสมัครได้ตั้งแต่ปี66แล้วถึง67เดี๋ยวระหว่างนี้คือคุณยื่นสมัครได้พอยื่นสมัครไปปั๊บเนี่ยมันเป็นโครงการที่ใช้สำหรับไปกู้เงินมา 50,000 ใช่ไหมแต่ต้องเอามาใช้ในการเรื่องของการแบบเพิ่มความรู้เอาไปลงเรียนคอร์สระยะสั้นนะที่เป็นคอร์สแบบบริบาลนะคือคอร์สบริบาลเนี่ยมันจะเป็นคอร์สสำหรับการให้บริการการดูแลนะการรักษาการนู่นนี่นั่นนะครับผมซึ่งจะมีโครงการหลักสูตรของเขาที่จัดขึ้นเป็นระยะสั้น2ปีนะฮะถ้าเกิดว่าคุณสนใจจะลงไปเรียนตรงนี้แต่ไม่มีเงินทุนคุณมาขอได้แต่ไม่ใช่ว่าคุณกู้เงิน 50,000 บาทไปแล้วคุณก็คิดว่าเอ้ยฉันจะเอาไปหมุนไว้พอดีแบบเป็นหนี้ตรงนั้นตรงนี้หมุนไม่ทันเอา 50,000 มาหมุนตรงนี้ได้ไหมไม่ได้มันมีข้อจำกัดอยู่พอสมควรนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอายุ 18-60 ปีพอดีแล้วอยากจะลงคอร์สนี้นะไปเรียนเพื่อเอาความรู้มาต่อยอดอาชีพเนี่ยมันทำได้ไหมมันทำอะไรได้บ้างหัวข้อของการบริบาลครับคุณผู้ชมมันจะมีหลักสูตรอยู่ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นโรงเรียนเอกชนนอกระบบที่มีทั้งหมด 74 แห่งทั่วประเทศไทยให้โรงเรียนคอร์สบริบาลเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเด็กเล็กการดูแลผู้สูงอายุพนักงานให้การดูแลนะแล้วก็ประกาศนียบัตรผู้ช่วยทันตแพทย์ขั้นสูงอะไรแบบนี้ที่ต้องใช้เงินลงทุนเนี่ยนะคุณจะเห็นใช่ปะตามที่เขามีตามอนามัยมีผู้ช่วยทันตแพทย์อะไรแบบนั้นน่ะไปลงเรียนมาเพื่อไปทำงานแบบนั้นน่ะมันได้เพราะฉะนั้นในส่วนของ 50,000 บาทตรงนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการเล่าเรียนเท่านั้นพอคุณจะเข้าร่วมโครงการเนี่ยนะเป็นโครงการนำร่องตั้งแต่ปี 66 ถึง 67 อย่างที่บอกไปว่าคนหนึ่งอ่ะกู้เงินได้สูงสุดคือ 50,000 บาทซึ่งมันก็จะอยู่ในคอร์สนั้นพอดีเพราะว่าเขามีแหล่งให้บริการการเรียนรู้เนี่ยที่เขารู้อยู่แล้วว่าค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่ถูกไหมเมื่อคุณกู้ 50,000 ปั๊บเนี่ยมันจะเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าใช้จ่ายเรื่องของการเรียนแต่ในเรื่องอื่นๆเนี่ยเราก็ต้องหารายได้มา cover ของเราเองแล้วอัตราดอกเบี้ย 1% ต่อปีถือว่าถูกมากนะคุณผู้ชมนะถือว่าถูกมากๆแล้วก็ระยะเวลาในการผ่อนชำระคือ2ปีทีนี้เงื่อนไข มีอะไรบ้าง เงื่อนไขก็คือ 1 ครับอายุ 18-60 ปี ถ้าอยากจะเข้าร่วมโครงการ คุณจะต้องอายุระหว่างนี้เท่านั้นนะซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร 2 คือต้องศึกษาในหลักสูตรแล้วก็สาขาวิชาตามประกาศเท่านั้นที่ทางคณะกรรมการกองทุนเนี่ยเป็นผู้กำหนดให้ไม่สามารถไปนอกเหนือจากนี้ได้ตามประกาศเท่านั้นแต่ว่าก็มีให้เลือกเยอะอยู่ 3 คือจะต้องทำประโยชน์ให้กับสังคมหรือสาธารณะมาไม่น้อยกว่า 18 ชั่วโมงภายในระยะเวลา 2 ปีก่อนทำการยื่นขอนะซึ่งไอการทำเนี่ยคุณผู้ชมมันก็ไม่ยากเดี๋ยวพาไปดูในเว็บไซต์ของ Student Loan นะเนี่ยนะครับผมมันจะมีการแบบนับชั่วโมงจิตสาธารณะนะครับคุณก็เข้าไปกดเริ่มเลยเนี่ยนะมันก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการแล้วก็สามารถปฏิบัติตามนี้ได้แล้วก็จะมีจุดบอกว่าให้คุณไปทำตรงไหนตรงไหนนะครับผมแล้วก็จะมีเอกสารหลักฐานว่าคุณทำแล้วอะไรแบบนี้เนี่ยมันจะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้ซึ่งผมอธิบายคร่าวๆแล้วกันว่าอย่างน้อยๆคุณต้องไปทำจิตสาธารณะก่อนไม่ใช่ว่าคุณไปทำตรงนู้นตรงนี้แต่ว่าไม่มีอะไรรับรองมางี้ไม่ได้นะครับต้องไปทำตามโครงการที่เขามีการเสนอมานั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นปั๊บนะพอทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับเงื่อนไขอีกข้อนึงก็คือต้องไม่กู้ยืมซ้ำซ้อนสำหรับสินเชื่อประเภทอื่นๆในปีการศึกษานั้นๆคร่าวๆประมาณนี้เนาะและถ้าเกิดสนใจอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวปักลิงก์ไว้ให้ด้านล่างไปลองดูนะคุณผู้ชมลิงก์ด้านล่างเนี่ยผมปักไว้ให้มันจะมีช่องทางการติดต่อในเว็บไซต์ที่สอบถามข้อมูลคร่าวๆหรือทางกยศโดยตรงนะครับโทรไปสอบถามก่อนที่จะเดินทางไปจะได้ไม่เสียเวลานั่นเองนะครับผมนะซึ่งสรุปก็คือโครงการของทางกยศตัวนี้ที่เปิดให้คนทั่วไปกู้ได้เนี่ยเขากู้เพื่อค่าเล่าเรียนเท่านั้นในหัวข้อการเรียนเกี่ยวเรื่องของบริบาลด้วย1คนจะได้แค่ 50,000 บาทนะครับแล้วเป็นสินเชื่อที่มีอัตราดอกเบี้ย 1% ต่อปีแล้วก็ระยะเวลาในการกู้เนี่ยเป็นระยะสั้นนะครับผม2ปีเท่านั้นนะครับนี่คือข้อมูลความเป็นจริงนะคุณทำนู่นนี่นั่นกระบวนการเสร็จปั๊บเล่าเรียนเสร็จเรียบร้อยออกมานะก็สามารถทำงานในหัวข้อหมวดหมู่ที่ผมบอกได้อาจจะเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ก็ได้อะไรแบบนี้นะฮะก็น่าจะเป็นโอกาสดีสำหรับคนที่แบบมีอายุเยอะแล้วแต่คุณไม่มีโอกาสได้เล่าเรียนในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้สามารถที่จะไปยืนไปโรงเรียนได้นะครับเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือข้อมูลจริงๆไม่ใช่ว่ากู้มาปั๊บแล้วเอาไปลงทุนในธุรกิจนะครับไม่ได้ไม่ใช่ว่ากู้มาปั๊บอยากจะเปิดร้านส้มตำเอา 50,000 บาทมาทำร้านส้มตำไม่ได้เดือดร้อนครับอยากเอา 50,000 ตรงนี้ไปใช้หนี้ไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นรับข้อมูลจริงๆไปแล้วยังไงผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีรอดพ้นจากมิจฉาชีพที่จะมาหลอกคุณแล้วกันด้วยความปรารถนาดีจากขวัญใจชาวบ้านครับผมแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ